สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรุเปจิริกาภาสเตจันตริเก ยะกาเมจรุนะ เมภุมา ชยตุเทวาสาระ ปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธรรมังวิภูตยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอวิภูตยามา พุทธังอายุวัฒนังเตทิวิตังยาวานิพานังสานังกตามิธัมมังอายุวัฒนังเตทิวิตังยาวานิพานัง สานังกตามิสาสังฆังอายุวัฒนังเตทิวิตังยาวานิพานังสานังกตามิทุติยัมปิ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสานังกตามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสานังกตามิทุติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสานังกตามิตติยัมปิพุทธัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสานังกตามิตติยัมปิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิ ข้าขอไหว้ หยาดน้ำผ่านเทียนเห็น ขอให้นาย ได้เห็นว่า มีความสุข อยู่ยืนยาวมัน ท่านปีใด สงไขถึงกว่า ความเจ็บยาให้ได้ ความไข่ยาให้มีเด้อ ข้าขอไหว้ หยาดน้ำผ่านเทียนเห็น ขอให้ข้า มีเดชะ ผมมาติดหัวยาน อาขอบาย อย่านำผ่านเนียนเห็น เชื่อเลยว่าเด้อ มีมีเงินทอง เงินคือกองหล่น สาธุ นังดี นะโมตัสสะสวดพระจันทร์ให้โตมันคือเขาลองไปลา ในเจ้ามากาสุนตอนในเจ้ามันดังพระจันทร์บินเสมอสัมผัสหลวง หูหูลูกอาป้าพวกไปกายิ่งใจมีหลายพวกแก่พวกพ่อแม่และพี่น้องพวกกอง ชาวเมือง ปีบุญเรื่องเลิศฟ้าขึ้นที่พ่อตั้งมาเรียกขวัญว่ามาเด้อขวัญเด้
มาเด้อ
อ
มาเด้อ
มาเด้อ
ขอให้เจ้ามาอยู่ในกายขวัญทั้งหลายให้มาอยู่ในเนื้อให้จะมาเอาเอื้อที่อยู่ในจริง โอ้มันไม่อิงกันเก่า ในกายคุ้มตองมาอยู่รอบที่เจ้ายาดีมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้ อขวัญเอ
มาบัดนี้อย่าได้เที่ยวไปมามาอยู่ในกายสังเก่ามาคุกเข่าที่เจ้าตลอดไปมาเด้อขวัญเอ้ย
้ ย มาเด
ขวัญเอ้ย
้ อขวัญเอ้ยเออปลัด
เอาโลมาแก่เจ้าให้มาเป่า
อยู่น้ำโดดๆเด้ออย่าง่าย
<laughs>
ผล
เด้อ
อันตราตาพ่อปัญญาเกี่ยวแก่ขอให้มาอยู่ใน
บ่ให้ง่ายเด้ออยู่น้ำยายนี่ล่ะ
เจ้าที่ควร หวานว่ามาเด้อขวัญเอ้ยตาจุเจ้าหนังในทุกส่วนให้เจ้ามาอยู่ล้วนเพียนล้อมพอกายมั่งทั้งพร้อมในที่เนื้ออ่อนให้เจ้ามาอยู่ตอนซ้อมเนื้ออยู่ใน อาหารลูกพร้อมอีอาอันที่ยังทุกแห่งไออีที่มั่งทั้งเครื่องแกงวางไว้ร่วมกันใน ให้เจ้ามันมาสำคัญมาพอเป็นอติต่อแข่งขันมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้ อขวัญเอ
ขวัญ
้
สังพร้อมหาตะยังพร้อมพังกายายังพร้อมพร้อม
ย
ใส่ก็ให้มาอยู่อบตบ้านด่านเด้
ให้มาลองอยู่เพียงขวานของเจ้าที่โลมากังพังคือปิยากังแม่นมา
อ
ให้มา ให้ ดวนมา ปาผ้า ทั้งเจ้า เน่าในคือปอดอัตตากุณังแม่ใส่ในท้องให้ดวนมาอัตตากุณังแก่กาหรือว่าเป็น
มาเด้
เอตังกองเสียหังให้เวลามาเด้อพุทโธโลหิตังมูนั่นให้มาพร้อมดูแนวมือนี้ได้เลิกแล้วมือมือเป็นวันดี
อขวัญเอ้ย
ทั้งเจโตเมโตให้ย้อนมาครั้งนี้ รักษาพ้องเกโตอันทุเนสังเกตแล้วเจ้าเจ้าให้ย้อนมาสังฆานิกา
เอออยู่ใส่ก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
บอกว่าเอาว่าผูกแขนได้ ใน อยู่ในครอบครัว หวังเพิ่งหัวผู้ออกมาเจ้าจะได้ตามหลังเมียจะจึงเกี้ยงเมียงเกี้ยงผู้แม่มาความปรารถนาได้ยาติติข้าเป็นฝ่ายมงคลหูแดงนี้ตกแดงตกแดงอยู่ลงลาวพันธมาเป็นหลอดขอมาเป็น
ครับปรุณ อ่า อะไรปรุณมาทางนี้นะ ครับหลังจากที่ผูกผูกแขนนะครับก็เรียนเชิญที่ออกใคร เรียนเชิญที่ โต๊ะเลยนะครับ ต่อไปเขาก็จะกินอาหารกันต่อนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณนะครับ ครับหลังจากที่ผูกเสร็จนะครับก็ อ่าจะเป็นการป้อนป้อนไข่เนาะ อ่าซึ่งโดยท่านเนาะอามแล้วก็ ตอนนี้ท่านกำลังปลูกเสกน้ำมนต์ให้โยมประมาณอ่า ก็เป็น น้ำมนต์นะครับเพื่อ นะครับก็จะได้ปรับปรุงน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ ครับปลูกเสร็จนะครับก็จะเป็นการป้อนไก่ท่านปอปามันบอกกันเนาะ ขอบคุณท่านผอนะครับท่าน แล้วก็ตัวแทนทั้งสี่โรงเรียนนะครับที่ เกียรติมา ร่วมงานวันนี้นะครับแล้วก็ท่านประธานสภานะครับท่านรองประธานสภากำนันเบญจวรรณนิจจำนงนะครับนะครับ ที่ให้มาแล้วนายกเข้าไป